ครับก่อนสิเฮ็ดงานครับผม กะ ซ้อมกับให้มีความเคยชินให้ร่างกายจำได้ครับบ่ซั้นความแม่นสิลดไปครับธนูเขาควายฮอนโบ สิยิงหมากกะแลงครับ เอาไปเอาไปห้อย เริ่มต้นโดยซ้อมยิงแบบคนถนัดขวาก่อนนะครับ เป้าหมายเป็นบักกะแลงครับ กำลังปรับอยู่ครับ กำลังปรับร่างกาย ครับชุดที่สองครับอืม ยิงแบบคนถนัดขวา อืมเริ่มแม่นแล้วเริ่มแม่นแล้ว โอ้ อ้าวไปเอามาแล้วยิงแบบคนถนัดซ้ายสิ ต้องยิงบ่อยๆครับ ซ้อมให้ร่างกายเขาจำได้นะครับ ต่อไปจะยิงแบบคนถนัดซ้ายนะครับ ซึ่งมีมีน้อยมากนะครับคนที่ยิงได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ แม้แต่ กับผมเองก็ยิงได้เฉพาะ ข้างเอากำลังแต่งตัว กำลังแต่งตัวเปลี่ยนอันนั้น เปลี่ยนเข็มขัด เปลี่ยนข้างที่คาดลูกธนูนะครับช่างโจ กลับด้านกันนะเออนั่นแหละค่อยหมุนก็ได้โอ้ นานๆมาใส่ทีสับสนตัวเองเหมือนกันเอา โอเคต่อไปจะยิงแบบคนถนัดซ้ายนะครับ มาเบิ่งว่าเรายิงซ้ายสิเข้าเป้าบ่ครับ เป้าเล็กๆเท่ากำปั้นนี่แหละครับ เอา ลูกแรกกำลังคลำหาเป้าอยู่ เอาลูกสองปรับเข้ามาได้แล้วเอาลูกสาม อ้าวลูกสามก็ยัง เอาอีกชุดนะครับอืม ข้างซ้ายข้างซ้าย ธนูเขาธนูฮอนโบวันนี้อากาศเย็น แรงธนูอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง การยิงก็ต้องปรับดู จะให้ดูอีกมุมครับดูความโค้งงามของคันธนูครับ หลังจากดูความแม่นไปแล้ว ธนูซึ่งแรงสี่สิบปอนด์นะครับ อืมอันนี้ดูความโค้ง ดูความสวยงามของคันธนูครับไม่ถูกเป้าไม่เป็นไร อืมเอาเอาให้ เอายิงซ้ายอ่าชุดสุดท้ายในการซ้อมวันนี้นะครับ เอาชุดสุดท้ายก็แกล้งแรงแหละ เออ เอาซ้ายก็โดนขวาก็โดนก็เอาแล้วเอาสะกิด สะกิดสองลูกเลย ถูกเป้าซึ่งเป็นหมักกะแลง เอา หันหน้ามาขอบคุณดิเอาสวัสดีครับขอบคุณครับโอ้